คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้ววันนี้เราก็ อยู่กันในเกม <gasps> Minecraft นะครับ คือซีรีส์นี้เนี่ยก็ ไม่เหมือนซีรีส์ก่อนนะผมเพราะซีรีส์ก่อนนะคือแบบว่า คือเขาจะไม่ได้คนซีรีส์ก่อนเนี่ยคือ เราแบบเริ่มเล่นใหม่มากอันนี้ก็คือเริ่มเล่นใหม่อันนี้คือ สุดท้ายนะผมจะไม่เริ่มเล่นใหม่นะอันนี้คือภาคสุดท้ายนะครับผมไม่ใช่ภาคสุดท้ายดิเป็น สุดท้ายที่แบบ เป็นอันสุดท้ายที่ผมจะไม่ทำซีรีส์ใหม่เลย แล้ว เกิดมาก็เจอกับบ้านแม่มดถือว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรจะเยี่ยมนะผม อือฮึ เกือบว่าเราเอาบ้านแม่มดเนี่ยเป็นบ้านของเราอะ ก็คนว่ามันดีปะ ไม่แน่ใจ ถ้าเกิดมาแม่มดมันอยู่ก็ฆ่ากำจัดมาให้ทิ้งนะ มดมันอยู่ก็ฆ่ามาให้หมด ซีรีส์นี้จะเป็นแบบ พระเจ้าผมจะแบบไม่ได้แบบ นูงาอะไรประมาณนั้น ก่อนอื่นต้องเข้าไปดูบ้านมาก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค <gasps> โอ๊ย ตก ปึ๊บโอเค ข้างในบ้านไม่มีอะไร มีตัวครับ มีตัวครับอย่างเดียว ไม่เป็นไร มีน้ำทุกคนเป็นแบบว่า น้ำเป็นน้ำสีฟ้า ขโมยไปให้หมดทุกคน ปึ๊บ ขโมย ขโมยขโมย มา ซีรีส์เราจะแบบเล่นแบบ นานๆหน่อยๆครับ ไอ้ไก่ ตายซะ คือเครื่องมันแหลกมากๆครับผม เดี๋ยวนะ เครื่องมันแหลก นั่นไง โคตรจะแหลกเลย ตายซะอีกไก่ ที่ไม่โดน ปึ๊บตาย ทุกคนตรงนี้มีชูเคนด้วย ชื่อเป็นอะไรที่แบบเยี่ยมมากๆชูเคน เก็บมา เพื่อเราใช้ปลูกอนาคตนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดไม้ก่อนอีกสักนิดหนึ่ง เพราะผมจะไปหาหินนะครับผม ก็ลงถ้ำลงเหมือง ใช่แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้มีไก่เพียบ ไก่เพียบเลย ตาย จะมีแกะด้วยทุกคนจะแกะปะแกะ จะได้เอาแกะมาทำเตียงนอนนะครับ ตอนเราตีมันเหมือนสโลว์มากเลย สโลว์เนี่ยครับ มีเหมืองไหมแถวนี้ โอ้โห วิ่งก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้อ่ะ อุ้ย ขอบคุณสวรรค์ โอ้ มีหมู่บ้านให้เรา ตอนแรกเราเกิดมาก็แบบ มีบ้านแม่มดนะครับผม แล้วก็พอเดินมาไกลๆอีกก็เจอหมู่บ้าน ขอบคุณพระเจ้า สวรรค์ชัดๆเลย คุณนะ ปึ๊บ คือไม่มีอาหารจะกินอยู่แล้วตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บทำขนมปังมากิน กว่าจะได้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ให้อาหารผมมา โคตรจริงๆ แล้วก็ขโมยแครอทไปด้วย ปึ๊บ แค่นี้ก็น่าจะพอ ออกเดินทางต่อดีกว่าทุกคน แกมองฉันทำไมล่ะเจ้าวัว หรือว่าแกจะมีเรื่องกับฉัน ไปไหน ไอ้วัวบ้า ก็ขโมยหินได้เหลือเกินนะครับ <laughs> ผมเป็นคนดีนะ ไม่ได้คนชั่ว ถ้าคนดีเขาจะไม่ใช่คนดีนะ เขาจะขุดบ้านหลังนี้ไปซะแล้ว แต่ถ้าคนไม่ชั่ว ถ้าคนชั่วเขาจะไม่ขุด ถ้าคน ชั่วนะเขาจะขุดนะ เพราะว่าเราเป็นคนดี ดีงาม ขุดไปขุดไป part เนี้ยขอคนละ part เนี้ยขอ2ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ คือโคตรแหลกเลย และก็โคตร คือผมมันไม่ดีหรอกนะครับ อาหารเข้ามา ก็ ทำมาแล้วก็ขุด ปึ๊บ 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 <coughs> ถ้าคือเมื่อวันที่ตอน วันนั้นทุกคนเมื่อตอนที่แบบเป็นวัน อะไรนะ วันที่ 31 ตุลาใช่ไหม มันเป็นวันของฮาโลวีนนะครับผม ใช่แล้วคือ โคตรจะแหลก แหลกโคตรโคตรนะครับ คือวันฮาโลวีนผมได้จะทำคลิปอะไรไหมก็คือ ไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าขี้เกียจทำมากเลย ไม่ทำเพราะขี้เกียจทำ จริงๆ ปึ๊บ แล้วก็เผาเนื้อไก่ ไป ปึ๊บ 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 แล้วก็ทำ อุปกรณ์ใหม่ อุปกรณ์ใหม่ ครบเซตครบมือ ปึ๊บ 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 ปึ๊บ